นะคะ สวัสดีค่ะน้องๆป ห้า ทุกคนค่ะ แบบฝึกหัดบทที่แปดกันแล้วนะ ปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ แบบฝึกหัดที่ แปดจุดหนึ่ง นะคะ แสดงวิธีหาผลลัพธ์ค่ะ โอเค แล้วก็ลุยกันเลยนะคะ นะ อ่ะ วิธีทำ แปดร้อยหกสิบสอง ค่ะ คูณกับ สิบสี่ ตั้งกันเลยดีกว่า นะ ตั้งเลยดีกว่าค่ะ ป่ะ สี่สองแปด สี่หกยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสองอ่ะ สี่แปดสามสองสามสามสามสี่นะคะ ใส่ศูนย์ก่อนเลยจ้า ต่อไปค่ะ หนึ่งคูณสอง หนึ่งคูณหก หนึ่งคูณแปด และมาบวกกันค่ะ ได้เป็น แปด หก สิบ ทดหนึ่งนะ สิบเอ็ด สิบสอง จ้ะ ตอบ หนึ่งหมื่นสองพันหกสิบแปด ค่ะ เรียบร้อยละข้อนี้ เราไปต่อข้อที่สองกันนะจ๊ะเด็กๆ ขั้นตอนแรกทำยังไงกันดีเอ่ย อืม ก็คูณกันเลยเนี่ยนะ คูณกันเลยนะคะ ครูเอาเป็น เจ็ด คูณ อ่า เจ็ด คูณนี่แล้วกันนะ เจ็ด คูณ สิบสอง เป็น แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ แต่ตรงเนี้ยของครูนั้นนะคะ เป็น แปดสิบสี่ ใช่ไหม ก็คือ แปดจุดสี่ นั่นเองค่ะ สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ ถูกไหมล่ะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งตอบ แปดจุดสี่ นะคะ ครูขอคิดข้างหลังก่อน จากนั้นครูก็เอา สามสิบห้า คูณกับ แปดสิบสี่ แล้วค่อยใส่ทศนิยมทีหลังนะ โอเค ไปเลยค่ะ ได้เป็นตั้งเลยนะ สามสิบห้า คูณกับ แปดสิบสี่ สูตรคูณต้องแม่นแล้วนะ ปห้าแล้วล่ะ สี่ห้ายี่สิบค่ะ ใส่ศูนย์ทดสองค่ะ สี่สามสิบสอง สิบสามสิบสี่นะคะ ทดใส่ศูนย์ก่อนหนึ่งตัว ใส่ศูนย์ก่อนหนึ่งตัวนะ แปดห้าสี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่จ้า แปดสามยี่สิบสี่ เป็นยี่สิบแปด เอามาบวกกันนะ บวกกันพร้อม ศูนย์ สี่ เก้า สองค่ะ ทศนิยมกี่ตำแหน่งล่ะ เฮ้ย หนึ่งตำแหน่งข้างบนเห็นเปล่า หนึ่งตำแหน่ง ใส่หนึ่งเติมจุด ดังนั้นตอบได้ทันทีเลย เท่ากับ คำตอบในข้อนี้ สองร้อยเก้าสิบสี่ นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะ ต่อไปจ้ะ เรามาดูข้อที่สามกันค่ะ อ่า เอาเป็นว่าครูจะคิดแบบนี้แล้วกันนะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสามเท่าไหร่ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สอง ห้าสิบ ถูกไหม ยี่สิบห้า สาม ก็เป็น ห้าสิบ บวกอีก ยี่สิบห้า เป็น เจ็ดสิบห้า ดังนั้นตรงนี้ครูคิดเลยนะคะ ได้เป็น เจ็ดสิบห้า เป็น เจ็ดจุดห้า ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาตั้งคูณพร้อมๆกันนะคะ น้องๆ นะ ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า คูณกับ สิบสี่ นะคะ ลุยเลยนะ สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสองค่ะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะจ๊ะ ต่อไปใส่ศูนย์ไปก่อนเลยนะคะ แม่หนึ่งคูณค่ะ ห้า เจ็ด บวกกันนะ ศูนย์ ห้า สิบ ดูโจทย์ดีๆ ถ้าเติมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่งตำแหน่งน้องต้องเติมจุดด้วยนะ ไม่งั้นผิดแน่นอน เติมจุดครับ เดี๋ยวคำตอบข้อนี้คือ หนึ่งร้อยห้า ค่ะ และแล้วเราไปข้อที่สี่กันดีกว่าค่ะ นะ ตัดเลยค่ะ ถ้าเจออย่างนี้ ตัด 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 แบบนี้เลยนะคะ อ่า วิธีทำ อ่ะ ครูใช้วิธีการหารสั้นแล้วกันนะ หกค่ะ หกอะไรเอ่ย ได้ยี่สิบล่ะ หก สามสิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เหลือเศษสองค่ะ เฮ้ย หกอะไรได้ยี่สิบสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ ไปเลย เสร็จแล้วจ้ะ ข้อนี้ตอบ เท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ สามสิบสี่ ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะ ต่อไปค่ะ ข้อนี้ อุ้ย ไม่ต้องต้องหารให้เสียเวลาค่ะ หนึ่ง สอง ต้องตัดเป็นคู่ค่ะ สอง แบบนี้นะคะ ดังนั้นวิธีทำนะ นะ โอเคค่ะ เราก็จะเหลือ สี่สิบห้า ถูกไหม หารด้วย สิบ ซึ่งครูบอกแล้วเวลาทำไมเอ่ย สิบ ใช่ไหม ศูนย์ ตัดไปเลย แล้วก็ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งปุ๊บ แบบนี้ค่ะ หาร สิบ นะคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งไปเลยจ้า นะคะ ข้างหลัง อุ้ย หาย ตอบ สี่จุดห้า ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เออ หรือแป๊บหนึ่งนะ หรือจะใช้แบบอันนี้ก็ได้ ฟังครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะ ฟังครูอีกครั้งหนึ่งนะ นี้เลยค่ะ เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม เอาเลยค่ะ จัดไป หนึ่ง สอง สาม จุดเติมจุดอย่างนี้เลยก็ได้ นับแบบนี้ไปเลยนะคะ นะ นับแบบนี้ไปเลย หนึ่ง สอง สาม เติมจุดอย่างนี้เลยก็ได้ ตอบทันทีเลยอะนะ เออ เร็วมากนะคะ ไม่ต้องมาตั้งหารให้เสียเวลา ตอบ สี่จุดห้า ไปเลยค่ะ ต่อไปจ้า ข้อนี้ เอ๊ะ ต้องทำคูณหรือหารก่อนเนี่ย เจอแบบเนี้ยนะคะ เราก็คือวิธีการดำเนินการนะคะ ถ้ามีบวกลบคูณหาร ควรทำคูณหารก่อนบวกลบนะจ๊ะ จับคู่ให้เรียบร้อยนะ แต่ตรงเนี้ยเราควรทำคูณก่อน เพราะเรียงจากซ้ายไปขวาค่ะ เราควรทำคูณก่อนนะ อืม วิธีทำนะคะ เวลาคูณนะคะ ครูจะเป็น เก้าสิบเอ็ด คูณ เก้าสิบ สลับกันได้ค่ะ ครูใส่ศูนย์ก่อนเลย หนึ่งตัว ดังนั้นครูก็จะเหลืออะไรจ้า เหลือ เก้าสิบเอ็ด คูณ เก้า ใช่ไหมล่ะ เก้า หนึ่ง เก้า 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 แปดสิบเอ็ด ค่ะ งั้นครูก็ใส่ไปเลย เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ค่ะ นะ แล้วทำไงต่อเอ่ย เอา ไม่ใช่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด พูดผิดนะคะ แปด พันหนึ่งร้อยเก้าสิบค่ะ หารด้วยสามร้อยนะ ตัดตรงนี้ได้ตัดไปเลยจ้า ดังนั้นเอาอะไรเอ่ย อ่า แม่สามตัดไหมพร้อมกัน หารด้วย สามสิบ อ่ะ คุณใช้วิธีการตัดทอนนะจ๊ะ สามสิบเป็นสามสิบ สาม สองหก เหลือสิบสอง สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามสามเก้า แล้วหมดแล้วล่ะ เออ จำได้ไหมอ่ะ สองเจ็ดสามหารด้วยสิบ และเราต้องทำอย่างไรนะ นี่ไง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตัดไปเลย ก็หนึ่งจุ๊บ นี่นะคะ หมายถึงว่ามีศูนย์หนึ่งตัวค่ะ เราสามารถตัดได้เลยก็คือ เวลาคำตอบของเราต้องเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ นี่จุ๊บ ได้เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสาม เสร็จเรียบร้อยจากข้อนี้นะคะ นะ สู้ๆ น้องๆทุกคนทำได้อยู่แล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราขึ้นบทใหม่ เขาให้เราทวนนะคะ การคูณการหารให้น้องๆคล่องนั่นเองค่ะ นะ บางทีเราอาจจะต้องมีเทคนิคลัด